ให้หัวอาหารปลาครับ ยามมื้อแลงครับ ตัวนี้เป็นปลาตะเพียน ปลาทับทิม ปลาในครับ เป็นปลากินพืช ปล่อยใส่ ไฮ่นาไฮ่ข้าวเฮานี่ล่ะครับ ให้เพิ่นกินหญ้ากินพืชกินผักกินสาหร่าย นะครับ หัวอาหารให้นำแหน่เป็นบางมื้อนะครับ อาทิตย์ละ เทื่อสองเทื่อไปนะครับ นี่ก็ปล่อยใส่ไฮ่นาเลยครับ ใหญ่เร็วครับ ปลาตัวนี้ก็อายุอยู่ประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ประมาณส่ำ 4 นิ้วแล้วนะครับ 4 นิ้ว 5 นิ้วแล้วครับ อันนี้เพิ่นมากินอาหารครับ สีออกทองๆจะเป็นปลานิล ทับทิมครับ ก็มีปลาในทองนำนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ของนาครับ จะได้ปล่อยไปสองไฮ่ครับผม บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น พืชปลูกไว้นะครับ มีบักมี่ บักข่อ บักเขียบ บักริมไม้นะครับ กล้วยนะครับ ปลูกไว้ ฝรั่งนะครับ ก็เป็นหน่วยแล้วครับ แต่บ่ได้ห่อ ก็เลย ปล่อยเพิ่นเป็นธรรมชาติเพิ่นเลยครับ เพิ่นออกครับ นะครับ บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาหยังนะครับ ตัวนี้เป็นฝรั่งครับผม ปลูกหลายต้น นะครับ ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับฝรั่ง เดี๋ยวผมพามาชมปลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นอีกด้านหนึ่งครับ มันกำลังมากินครับตัวนี้ ในฝั่งนี้ก็เป็นปลาตะเพียนเหมือนกันครับ ปล่อยใส่ในนาเขาครับ ครับ กำลังมาครับ ตัวสีส้มๆก็มีครับเป็นปลาในปลาทับทิมครับ นะครับ กำลังขึ้น ครับหวานจิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วครับ มากินอาหารครับ ตัวนี้ก็เพิ่งบานครับกำลังมาครับ ให้หน้าตัวนี้ก็ประมาณอยู่ที่1 ไร่นะครับที่ปล่อยไปนะครับ ก็ส่วนมากก็เน้นให้เพิ่นกินอาหารตามธรรมชาติครับ ก็จะมีพวกเป็นสาหร่าย หางกระรอกครับที่นี่แล้วก็เป็นแหนนะครับ ปลาก็ รู้สึกว่า เพิ่นหาวดีเพิ่นสดชื่นดีนะครับ สำหรับปลาที่ปล่อยนะครับเป็นเพราะส่วนมากอะ จะหากินตามธรรมชาติอยู่ประมาณ 70% นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงไว้เป็นแหล่งโปรตีนแหล่งอาหารสำหรับ ครัวเรือนครับผมตัวนี้สำหรับปลา อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกรุ่นฟังทั้งนี้ก็จะเป็นตัวหน่วยอยู่นะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ3 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ ฟังเมื่อกี้ที่ให้ชมนะก็จะตัวใหญ่แน่นะครับก็อยู่ประมาณ4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ เป็นปลารุ่นน้อยๆนะครับ เป็นปลา ปล่อยใส่ให้หน้าครับสบายๆนะครับเพราะปลาพวกนี้บ่ค่อยบืนหนีไปใส่หรอกครับ ก็อยู่ขอแต่บ่ให้น้ำมันไหลหล่นนะครับตัวนี้เป็นหน้าคันแท้สูงก็ ปลาก็บ่ได้ไปใส่นะครับ ก็ ไปปล่อยมากอะหลายปีแล้วล่ะครับก็พอได้ เป็นแหล่งโปรตีนนะครับของครัวเรือนนะครับ จาก สภาพปัญหาทางด้านเศรษฐกิจสภาพปัญหาโรคภัยต่างๆว่าจะเป็นโรคโควิดนะครับ แต่แม่นมีสถานการณ์ เกิดขึ้นเราก็สามารถ นะครับมีแหล่งอาหารหรือแหล่ง โปรตีนแหล่ง ที่จะเป็น อาหารภายในครัวเรือนเราได้นะครับ สามารถพึ่งตนเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ ใน ตามสภาวะเศรษฐกิจสภาวะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกเรานะครับ ตัวนี้ บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆนะครับผม มาให้เพิ่นกินนะครับตัวนี้กินเร็วครับฝั่งนี้ครับกินเร็วเพราะปลาหน่อยเพิ่น ตัวนี้จะปล่อยหลายตัวกว่าฝั่งนั้นอยู่นะครับตัวนั้นเป็นปลาใหญ่นะครับ กำลังกินอาหารดีครับปลาตัวนี้ฝั่งนี้ครับ บ่ย้านคนครับฝั่งนี้ นะครับ หาว นะครับ มาปล่อยแบบธรรมชาติสิจะใหญ่เร็วนะครับปลาจะได้กินดินแน่ กินดินแน่กินพืชแน่นะครับเป็นอาหาร นะครับ ก็เลี้ยงปนๆไปกับปลาตามธรรมชาตินำนะครับในหนองตัวนี้ก็จะมีปลาเข็ง ปลาช่อนนะครับ แล้วก็เป็นปลาดุกปลาหยังนะครับก็อยู่ไปนำก็ปล่อยไปตาม ธรรมชาติเลยนะครับผม ให้เพิ่นอยู่แบบสบายๆนะครับ ทุ่งนา นะครับ ตัวนั้นก็เป็นสาใหญ่นะครับ สาใหญ่มีต้นกล้วย นะครับ ต้นไม้ก็หลังจากใส่ปุ๋ยเขากำลังเริ่มสัดๆขึ้นแน่แล้วครับเพราะว่าจะเป็นต้นขนุน นะครับ ช่วงนี้ หลังจากนี้ยังจะใส่อีกระลอกหนึ่งนะครับปุ๋ย เร่งให้เพิ่นยืดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี่เพิ่นยืดขึ้นสูงๆไว้นะครับช่วงแรก ช่วงฤดูแล้งเพิ่นยังจะได้บ่ตายนะครับ ตอนนี้ก็ปลูกอยู่ประมาณ2 ปีนะครับสำหรับขนุนนะครับ ขนุนนะครับผม พอได้ เอามาแกะสลักเอามาเฮ็ดพิณเอามาเฮ็ดงานป้ายนะครับ ปลูกไว้ เพิ่นยังเลาะกินไก่อยู่ครับพี่ครับยังมี นะครับ ฝั่งนี้ก็จะโตใหญ่แน่นะครับก็จะอายคนแน่นะครับ โตใหญ่ จะเอามาแบ่งปันเอามา อันนี้กันเป็นการ เลี้ยงไว้เพื่อได้เป็นอาหารพอได้ผ่อนคลายไปยามมื้อแลงนะครับหลังจากทำงาน นะครับ ครับเดี๋ยว โอกาสหน้ายัง จะมานำเสนอให้ ทุกท่านเบิ่งนะครับเพื่อได้ เป็นแนวทางนะครับผมผู้ใดสนใจนะครับว่า เลี้ยงใส่นากับประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ประหยัดนำนะครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม